ได้ ห่าง
ได้ยินค่ะปู่ชัดเลย
เอ๊ะ เราให้บุญเด้อ ได้บุญแล้วก็ใช้บ่อยๆ ได้บุญแล้วใส่น้ำนำ คนเฮามักง่ายบ่คิดถึงบุญบ่อยๆ มีเยอะ คิดถึงกับบ่คิดถึงพอสิเยียวยาตนเองได้ มีบุญอยู่ แต่บ่ค่อยคิดถึงบุญก็บ่ค่อยมา ปัตติทานามัยก็บ่ค่อยเฮ็ด อธิษฐานบุญให้ผู้อื่นเนี่ย เรียกว่าปัตติทานามัย คนมีบุญก็ให้จ่ายบุญ ฉะนั้นถ้าบ่รู้จักจ่าย ก็สิเกิดแต่ความบ่สบายขึ้น ถือไว้เด้อ เอา มีคนอยากให้พูดเรื่องไทยเรื่องเขมรเราว่า ไม่ต้องพูดเฉพาะเรื่องไทยเรื่องเขมร เราจะพูดทุกประเทศ ที่เคยเดินทางผ่านมาและเห็นและอยากได้ประเทศไทย เขมรหรือไทยหรือประเทศใด ก็คนเก่าวนมาเกิดนะ มีคนเก่าวนมาเกิดด้วย แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ในดินแดนที่เขารักและหวงแหนก็เหมือนกับพวกเรา รักตรงไหนก็จะวนเกิดตรงนั้นเป็นธรรมดา ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ หลายคนอาจจะไม่เชื่อ ดูพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้านะ คนหนึ่งไปเกิดที่ใด อีกคนหนึ่งก็หาทางตรวจสอบว่าไปอยู่ที่ไหนสร้างบารมีที่ใด ก็ไปตามกัน เกิดตามกัน บางทีก็รักกันก่อน บางทีก็เกลียดกันแต่น้อย ฉะนั้นการโกรธกัน เป็นธรรมดา ถ้าเห็นผู้ที่เคยโกรธสร้างความดี ก็จะอิจฉา ก็จะอยู่ไม่เป็นสุข ก็จะเดือดร้อนขึ้นในตัวเอง ด้วยผู้หนึ่งสร้างดีกว่า พอเห็น ก็จะเกิดแรงอิจฉากำเริบขึ้นโดยรวดเร็ว นี่เป็นธรรมดาของสัตว์โลก ฉะนั้นไม่ว่าประเทศใดหรือกลุ่มคนกลุ่มใด เทพกลุ่มใดที่เคยอยากได้ประเทศไทย หรืออยากได้ประเทศใดๆ เขาก็จะวนไปอยู่แถวๆนั้นแหละ เกิดวนเวียนกันอยู่แถวนั้น ฉะนั้นส่วนในประเทศไทยนี้ เราว่า ก็ต้องดีมาก็ต้องดีตอบ ร้ายมาก็ต้องรักษาตัว จะรักษาตัวแบบไหนก็คงจะรู้ใช่ไหม ว่า เราควรจะรักษาตัวเราแบบใด เมื่อเจอศัตรูอยู่ข้างบ้าน เราก็ต้องทำบ้านเราให้ดี คนในบ้านต้องสามัคคีกัน รักษาบ้านไว้ให้ได้ ทำยังไงก็ได้เพื่อจะรักษาไว้ให้ได้หากลุกลานเข้ามา ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องรักษาหากรู้ว่าขอบเขตอยู่ตรงไหนก็ควรทำให้แน่นอน แต่เราได้ยินมาว่าไอ้ตรงนั้น ขอบเขตแต่ละฝ่ายยังไม่ยอมรับกัน มันเป็นแบบเหมือนสองฝ่าย ถือแผนที่คนละฉบับแล้วไม่สามารถคุยกันลงได้เราว่าผู้ใหญ่หรือผู้บริหารประเทศหรือผู้ใหญ่ในประเทศทุกๆคน ทั้งสองประเทศ มันควรจะคุยกันได้ไหมเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน ที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องเจอกันก็มีแต่จะห้ำหั่นกันทันที ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นควรจะคุยกัน คุยให้มันลงตัวให้ได้แล้วก็ปักหมุดปักเขต ให้มีเสาโฉนดของประเทศอย่างดีแล้วก็จะไม่ได้ขยับเขยื้อน ยิง GPS ตรวจสอบเอาไว้ว่าถิ่นเราถึงที่เราถึงไหนที่เขมรถึงไหนที่พม่าถึงไหนที่ลาวถึงไหน ให้มันรู้รอบเพื่อให้อยู่กันง่ายปลอดภัย เนี่ย มันควรจะคุยกันได้นานแล้วอันนี้มันมาหลายสิบปีแล้ว ไม่มีใหญ่เลยเหรอไม่มีสามารถรู้ได้คุยได้ด้วยเหรอ ต้องมีการลบเอาแล้วปักเขตอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่ยุคลบราฆ่าฟันไม่ใช่ยุคอาณานิคม มันเป็นยุคที่พูดคุยกันได้น่าจะคุยกันได้ แต่อันนี้ นี่ก็คุยกันไม่ลงตัวอีกนะนี่ คากันอยู่นี่แหละ รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปก็จะกัดกันอีกเชื่อเราไหม ไม่เชื่อก็แล้วไป เอาละ ให้รู้กันเอาไว้ว่า ผู้ใดเคยอิจฉา เขาก็จะเกิดวนการอิจฉาแต่ไม่ทั่วไป ส่วนผู้ใดเคยเป็นมิตรแม้จะเกิดในดินแดนที่เป็นศัตรูก็ตามก็ยังเป็นมิตรอยู่ดี เหมือนพวกเราทุกคนที่เกิดในดินแดนอื่นๆแล้วก็เป็นมิตรกันกับคนที่เคยเป็นมิตรไม่ว่าจะไปเกิดในดินแดนใด ไปเกิดไกลๆนู่นตรงข้ามกันกับเราก็ตามอเมริกานู่น ก็ยังเจอกันรักกันได้ ดูแลกันได้เป็นเพื่อนกันได้เป็นมิตรกันได้ เป็นธรรมดากรรมมันส่งผล ฉะนั้นควรทำดีต่อกันไม่ควรทำชั่วต่อกัน ทุกคนไม่ว่าศัตรูหรือมิตรทำดีต่อกันแล้วจะดีขึ้น ง่ายๆวิธีคิด ฉะนั้นเราก็รักษาเขาก็รักษาแล้วก็หาเขตที่มันแน่นอนให้มันชัดเจนอันนี้ต่างคนต่างไม่ลงรอยกันเหมือนกับไม่มีผู้ใหญ่ เอาละพออบุญเดอร์แอบพูดแค่นี้วันนี้